อยู่ สปป.ลาวชอบเล่นรถจีน แต่ว่านิยมเป็นบางยี่ห้อ บางยี่ห้อก็บ่นิยม เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า เขาเจ้าคือบ่ฮิตรถโฟตอน เพิ่นฮิตแต่เซ็กแมน บ่ค่อยเห็นรถโฟตอนเลย ส่วนมากสิเป็นแต่รถเซ็กแมน ซิโนทรัค ที่เห็นฮิตๆกันแล่นอยู่ใน สปป.ลาวนี่ ส่วนมากสิเป็นฮอโว ฮอโวเนาะ เพราะว่าเป็นหยังเพิ่นคือมัก หนึ่ง อะไหล่หาง่าย สอง ขึ้นเขาดี ความแฮง ส่วนเรื่องราคานี่อาจจะสูสีกันกับโฟตอนเนาะ
โอ้ รถจีนนี่เขาใส่ระบบนี่ตัวนี้ นี่เราลูกผสมของแท้ อะไหล่แต่ละชิ้นผสมอย่างในเลย
แน่นอนวะ
แน่นอน แน่นอน พูดอะไรแม่เบิดเลยตัวนี้ ฮะ แม่เบิดเลยตัวนี้
แม่เบิดเลยเนาะ
แม่เบิด โอ้ สิ่งที่ต้องติดรถไว้
ขาดจากในรถ
ขาดบ่ได้ คือยางในรถ
ทางฝั่งนี้เพิ่นก็จ่มคือกันเด้ว่าอะไหล่ของรถโฟตอนนี่ สั่วสิสั่งมาได้นี่เป็น 2-3 มื้อเด้ บ่ต่างจากฝั่งไทย แต่ว่าของอันฮอโวหรือว่าซิโนทรัคนี่ มันมีแพร่หลาย หาซื้อในตลาดได้เลย เพิ่นว่านี่ เพราะว่ารถจีนนี่ปัญหาที่สำคัญคือเรื่องจุกๆจิกๆนั่นล่ะ เรื่องเกียร์ เรื่องเครื่อง เรื่องเฟืองท้ายหยังนี่สิบ่ค่อยมีปัญหานะ มันสิมีปัญหาระบบภายนอก อันนั้นล่ะคือเหตุผลสำคัญที่เพิ่นเลือกใช้ แต่ก็บ่ค่อยนิยมโฟตอนเด้นี่ เดี๋ยวคลิปนี้หักมุมเลย เว้ามาหลายยายห่าง สิพาไปเบิ่งแนวอยู่แนวกิน อาหารขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของ สปป.ลาวเพิ่นที่เห็นหลายๆหม่อง เพิ่นขายจั่งใดล่ะ อันซี้นหมูนี่ 15,000
บ่ต้องเอาสุกดอก เอาพอหมาดๆ
บ่
โอ้ มื้อนี้เพิ่นไปบุญหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นแหละ เดี๋ยวกูซื้ออยู่ก่อนเนาะ
เอาซี้นหมูใหม่ๆนี่ล่ะ
ร้อนอยู่อ่ะ
ใหม่เหรอวะนี่ อันนี้ก็ออกใหม่ๆอยู่วะนี่
ใหม่ๆ ใหม่ๆ 85 เนาะ
เอ้ย ห่อข้าวแล้ว
ใหม่ๆ ใหม่ๆ
ห่อข้าวนะ
เอาได้นี่
หนังมันนี่
บนเปิ้นท้องมัน บน
ลิ้นบ่
มันโดย ฮะ นี่นะ บนดูข้างมันนะ
มันบ่ เอาหนังเหรอ
เท่านี้บ่
เอาลิ้นมันมีบ่ลิ้น
บ่มี
บ่
เอาลิ้นไปนำ
อันนี้คือเป็นตาแซ่บแต่ตอนนี้
2 ขีดปลาย
นี่ไหม
30
มีดูกพร้อมไหม แฮนดูกพร้อมไหมนี่
แซ่บบ่ ซื้อไปมื้อนี้
แยกปุ๊บเดียวแต่มื้อนั้นไปน่ะ
แต่ยังว่าบ่เอาอีกว่าแซ่บเด้
แจ่วนั่นบ่
แจ่วหน่อแง่น่ะ
แจ่วหยังเกาะ
แจ่วหน่อแง่
หน่อแง่
เออ มันเป็นหนามมันเด้ มันเป็นหนาม
ข่อยแจ่ว
นะ
แจ่วหน่อหวายน่ะ เอาอีกบ่ เอา
เอาอยู่ เอาอยู่
เอาข้าวนำ
กินข้าวสุกแล้ววะ ข้าวไม่เพิ่นเด้
อันนี้ล่ะ ตอนนี้ล่ะ
เอาไว้ผู้เดียวเด้อ
แต่ว่าตอนนั้นเห็นมีกระดูกอ่อนเป็นตาแซ่บจ้ะ เออ นี่ไหม นี่ไหม
สุกแล้วนี่
เออ เอาตัวนี้ก็ได้เนี่ย นี่ มันมีกระดูกอ่อนสมไหม นี่ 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 ตอนนี้ล่ะ คู่นี่ล่ะ
ตัวนี้นี่วะ
สุกไป
สุกแล้ว
สุกแล้วหมูนะ
เออ เอาเลย
นี่ล่ะกำลังแซ่บเลย
เยี่ยมหลายแล้วเนาะ
โอ้ กินหมูย่าง
น้ำที่เหรอ
นี่อยู่นี่เจ้าละมักแห้ง
ว่า โอ้ มักแบบนี้
อันนี้มักน้ำตกนะแซ่บ
เออ
ประมาณ 2 ขีด อันนี้ซื้อใหม่
ซื้อเบอร์
มาแห้งเบา
นี่ล่ะ เราสนใจน้ำตัวนี้เลยเนี่ย มัน
เอาเท่าไหร่รวม
5,000
รวมรวมรวม
พูดเจ้าเบาพูดเข้า
ตัวนี้ขายดี ไปวัดหลาย ซื้อเป็นโลแล้วนะ อย่าไปซื้อเป็นเทื่อละพัน
นั่นบ่เบิ่งกันบ่
ซื้อเป็นโลโลด ซื้อข้าวเหนียว มันบ่แพงดอกข้าว
แพง กินไป
ไป เดินทางต่อ